ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดในเขานะครับ ชื่อจริงก็คือชื่อ ผมจำชื่อจริงไม่ได้นะ ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ตรงนี้จะติดกับคลองเลยครับที่ผมรีวิวจากสะพานมาเมื่อกี้เนี่ย ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูด้านบนนะฮะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับ มี ถอดรองเท้าก่อนลูก เป็นวัดเก่าแก่นะครับ มี หลวงพ่อพันนะครับ ที่เป็นเกจิอาจารย์ที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็เป็นที่ นับถือของคนทั่วๆไปนะครับ แต่ตอนนี้ท่านก็ ถึงแก่กรรมไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยัง เป็นที่นับถืออยู่นะครับ เนี่ยฮะ นั่นสะพานเมื่อกี้ครับ ที่ผมรีวิววิดีโอเมื่อกี้นะครับ ก็สะพาน นะครับ อยู่ติดกับคลองเลยนะครับ เนื้อที่เยอะนะครับ ด้านหลัง ก็เป็นภูเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปอีกนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของ การบูรณะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เนี่ยครับ ตั้งแต่พ.ศ. 2503 นะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ หลวงพ่อพันนะครับ ที่ผมเคารพนับถือมากนะครับ ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นที่เก็บอัฐิของท่านนะ ครับนู่นเป็นภูเขานะครับผม ครับด้านบนนั่นก็คือที่เก็บอัฐินะครับของเจ้าอาวาสวัดในเขาในแต่ละรุ่นแต่ละท่านนะครับผม ก็ ผมก็ รู้จักไม่กี่ท่านนะครับแต่ว่าที่รู้จักแน่ๆก็คือหลวงพ่อพันแต่ว่า ท่านหนีชาตะไปนานแล้วนะครับไปนานแล้ว กุฏินะครับ นะครับ ครับโอเคนะครับรีวิวบรรยากาศนะครับที่ วัดในเขานะครับ ติดกับ คลองปากน้ำหลังสวนนะครับ